<laughs> ตุ๊กตาไม่แอบกินขนมน้ำตาล
ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แบกกับน้องเราด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ยวันนี้ผู้คุมมาทำอะไร
มาวันนี้มาผู้คุม
มาทำขนม
น้ำตาล
น้ำตาล เอาไปเล่นเกม Squid Game ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าทำกันยังไงนะคะอ่ะตาม
ไป
มาดูกันเลย ขอต้อนรับเข้าสู่เกมต่อไป ผู้แข่งขันมีสิทธิ์เลือก1ใน 3 ชิ้นนี้
เอ๊ะเกมอะไรนะ
โอเค คุณได้ รูปหัวใจ กรุณารอสักครู่ คือเข็ม ใช้แกะน้ำตาลอย่าให้น้ำตาลแตกเป็นอันขาด
โอเคครับ
คุณมีเวลา 5 นาทีสำหรับเกมนี้
ทำไมเร็วจังเลยอ่ะ
เริ่มได้
โอเค ส่วนนี้ทำไมยากจังเลย ใส่หัว
ผู้คุมใจดี คุณมีโอกาสแก้ตัว1ครั้ง
โอเคครับ
เลือกมา1อัน ได้รูปอะไรเอ่ย
โอ้ย
รูป
ดาวครับ
ดาว รอสักครู่ รูปต่อไปมาแล้ว เริ่มได้ รอบนี้เราจะไม่จำกัดเวลา
ทำไมครับ
ผู้คุมใจดี การใช้เข็ม เด็กๆไม่ควรใช้ลำพังควรมีผู้ใหญ่คอยดูแลนะคะ ฮึบ
แต่ว่า
เฮ้ย แตก โดนดำ
อย่าเพิ่ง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 
ยังเหรอ ยังเหรอ
ให้แก้ตัวอีกครั้งหนึ่งครับแม่เจ๊
ขออีกอันหนึ่งเหรอ
เออ
โอเค อันนี้อันสุดท้าย คุณได้สิทธินั้นเดี๋ยวนี้
โถเอ้ยวันนี้เราต้องตายแน่ โดนกำจัดยังไงเนี่ย
แตกไหม
รู้จัก
เฮ้ย
ไปด้วย ไม่แตกครับ
หืม
ไม่แตกครับ
ครับ ได้เห็นไหม อุ้ยตุ๊กตา A E I U มา A E I O U มาทำอะไรเนี่ย เอา <laughs> ตุ๊กตามาแอบกินขนมน้ำตาล ของผู้เล่นเหรอคะ กินอะไรคะตุ๊กตา
ตาดู
กินอะไรคะ โอ้โห โอ้โห
กลม
ขม <laughs> ตุ๊กตาขม
ไม้
ใกล้แล้วใกล้แล้วเห็นไหม กรีดไปเรื่อย เดี๋ยวมันจะหักนะ อย่าใจร้อน
เย้
ไหน เย่ไหน ขอดู ผู้เข้าแข่งขัน 4 5 6 ผ่านการทดสอบเกมนี้ ยินดีด้วย แล้วคุณกลับไปกินน้ำตาลที่คุณแกะแตก2ชิ้นนั้นให้หมด <laughs> ถ้าใครชอบคลิปนี
ถ้าใคร้ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ขนมน้ำตาลที่นะครับ
อ้าวเหรอครับ
คลิปขนมน้ำตาลครับ
อ๋อเหรอครับ โอเค บ๊ายบาย อ่ะตุ๊กตามาบ๊ายบายเร็วขออ่ะบ๊ายบา
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
ย ขอกินน้ำตาลต่อนะคะ โอเค ตุ๊กตาก็อยากกินใช่ไหมคะ ครับ ครับได้ไงคะสิ
บาย
จุ๊บด้วย จุ๊บด้วย อุ้ย <laughs> หาดินจนตก